ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าประเทศสวีเดน พวกเขามีดียังไงมีเคล็ดลับยังไงในการที่จะผลิตกองหน้าเก่งๆที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นกองหน้าในระดับโลกมาประดับวงการของโลกของฟุตบอลได้หลายคนมากๆอาทิเช่นเฮนริก ลาซัน โทมัสโบรินเฟดดี้รุงเบิร์ก และก็สลาตันอิบราฮิโมวิช ในอาชีพการค้าแข้งของเขาเขายิงประตูไปมากกว่า500ประตู และแน่นอนนะครับกองหน้าอีกคนหนึ่งซึ่งก็ฟอร์มร้อนแรงเช่นเดียวกันก็คือวิกตอร์ ยอเคเรสของปืนใหญ่อาร์เซนอล และนักเตะคนใหม่ป้ายแดงของ liverpool ซึ่งเพิ่งจะคว้าตัวมาได้จากนิวคาสเซิลก็คืออเล็กซานเดอร์อีซัค ชื่อพวกนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นกองหน้าในระดับโลกแทบทั้งสิ้น ใน EP นี้เรามาติดตามกันนะครับว่าพวกเขามีเคล็ดลับยังไงสวีเดนถึงสามารถที่จะผลิตนักเตะเก่งๆที่เป็นกองหน้า ออกมาได้แบบไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวตามไปชมกันเลยนะครับเคล็ดลับข้อที่ 1 ที่ประเทศสวีเดนใช้ในการสร้างกองหน้าในระดับโลก โค้ชทวนจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปวิเคราะห์กันในเรื่องของวัฒนธรรมฟุตบอลของประเทศสวีเดน ซึ่งแน่นอนนะครับฟุตบอลของประเทศนี้ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์แตกต่างจากประเทศอื่นอยู่พอสมควรนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะสไตล์การเล่น ของฟุตบอลสวีเดนนะครับเน้นในเรื่องของการพึ่งพากองหน้านะฮะท่านผู้ชมตรงนี้แหละที่มันมีความสำคัญ ลีกสวีเดนและก็ระบบเยาวชนของสวีเดน มักเล่นในสไตล์ที่พึ่งพากองหน้านะครับกองหน้าพวกเขาเนี่ยจะมีบทบาทค่อนข้างสูงมากๆนะฮะโดยเฉพาะเน้นในเรื่องของการเคลื่อนที่การยืนตำแหน่งที่ยอดเยี่ยม และก็การจบสกอร์ที่คมกริบนะฮะ เราจะเห็นได้จากทีมชาติสวีเดนนะครับมีประวัติการเล่นเกมรุกที่ใช้กองหน้านะฮะเป็นตัวชูโรงอย่างที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วอย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้วนะครับสลาตันอีซัควิกตอร์ยอคิเรสเฮนริกลาซันนะครับล้วนแต่เป็นกองหน้าในระดับท็อปของโลกทั้งนั้นเลยที่เล่นให้กับทีมชาติสวีเดนนะครับทำให้เยาวชนหลายๆคนนะครับเติบโตมาจากเป็นคนที่ยิงประตูหรือว่าเป็นคนที่เล่นกองหน้ามาก่อนนั่นเอง เคล็ดลับข้อที่2นะครับท่านผู้ชมโค้ชทวนจะพาท่านผู้ชมไปโฟกัสในเรื่องของ พัฒนาการในเรื่องของร่างกายและความแข็งแกร่งของคนสวีเดน แน่นอนมันเป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญในการเล่นฟุตบอลก็คือร่างกายที่ได้เปรียบนั่นเอง คนสวีเดนนะครับมีร่างกายที่สูงใหญ่นอกจากจะสูงใหญ่แล้วมีความแข็งแกร่ง เพราะได้รับเขาเรียกว่ามีการผสมผสานกันในเรื่องของพันธุกรรมนั่นเองนะครับซึ่งคนสวีเดนเนี่ย เป็นประเทศที่เปิดรับผู้อพยพนะครับ จะมีการผสมผสานกันหลากหลายสายพันธุ์มากๆ ทั้งทางฝั่งของยุโรป ทั้งทางฝั่งของแอฟริกานะครับทำให้เมื่อมันผสมผสานกันออกมาแล้ว มันทำให้ลงตัวมากๆนะครับนะซึ่งก็นำมาใช้ในการเล่นกีฬาฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยม และที่สำคัญนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตของคนสวีเดนเนี่ยพวกเขามักจะใช้ชีวิตกลางแจ้งนะครับ และก็มักจะเล่นกีฬาในลักษณะกลางแจ้ง นอกจากฟุตบอลแล้วนะครับ พวกเขายังเล่นในเรื่องของฮอกกี้น้ำแข็งแฮนด์บอลและก็กรีฑา ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับ กีฬาที่โค้ชทวนว่ามาทั้งหมดเนี่ยมันช่วยพัฒนาในเรื่องของความฟิตนะครับ ช่วยพัฒนาในเรื่องของความแข็งแรง และการประสานงานกันในเรื่องของระบบประสาทกับในเรื่องของร่างกายนะครับ ซึ่ง พื้นฐานในการเล่นกีฬาของพวกเขาเนี่ยมันสามารถที่จะนำมาปรับใช้ในการเล่นฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ เคล็ดลับข้อที่ 3 ที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน ในเรื่องของการสร้างระบบเยาวชนที่มีความแข็งแกร่ง พวกเขามักจะให้โอกาสเยาวชนนะครับในการลงสนามนะฮะท่านผู้ชม สโมสรเนี่ยจะเป็นคนผลักดันเด็ก นะครับ โดยเฉพาะในชุดเยาวชนนะครับ 14 15 16 เนี่ย ดันเด็กพวกนี้ขึ้นไปเล่นในชุดใหญ่นะฮะท่านผู้ชมโดยเร็วที่สุด แล้วก็กล้าที่จะส่งลงสนามด้วยนะครับ อย่างเช่นอเล็กซานเดอร์อีซัคเนี่ยเคยเล่นให้กับ AIK ตั้งแต่อายุประมาณ 16-17 เรียกได้ว่าเล่นชุดใหญ่ตั้งแต่วัยรุ่นตอนต้นกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนโอ้พระเจ้าสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับก็เล่นชุดใหญ่ของมันโล ตั้งแต่อายุยังน้อยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วนะครับมันทำให้เด็กเนี่ยมีประสบการณ์ไว มีประสบการณ์เร็วนะครับ และก็มีความเก๋าเกมตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะพวกเขาผ่านเกมมาเยอะนะครับท่านผู้ชม เคล็ดลับข้อที่ 4 นะครับท่านผู้ชม อย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้วในเรื่องของร่างกายในเรื่องของความแข็งแรงแข็งแกร่งเนี่ย ประเทศสวีเดนเนี่ย เขาได้เปรียบในเรื่องของ ประชากรของเขาที่เล่นฟุตบอลน่ะเขามีร่างกายที่สูงใหญ่แข็งแกร่งบึกบึนอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเล่าย้อนไปประเทศสวีเดนเนี่ยเขาเป็นประเทศที่เปิดรับผู้อพยพมาจากต่างถิ่นนะครับ ก็จะมีคนจากหลากหลายประเทศ หลากหลายทวีปมาอาศัยอยู่ร่วมกัน ฉะนั้นแล้วมันก็จะมีการผสมผสานกัน ในเรื่องของชนชาตินะครับนะอาจจะมีการคุณพ่อเป็นสวีเดนแท้ๆนะครับ แต่งงานกับคุณแม่ที่เป็น ผู้อพยพมาจากต่างถิ่นอะไรประมาณนี้นะครับ และทั้งสองเชื้อชาติเนี่ยก็มาผสมผสานกันและก็ลงตัวมากๆนะครับนะแน่นอนนะฮะเด็กที่เติบโตมาเนี่ยอย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้ว มันมีความผสมผสานกันในเรื่องของความแข็งแรงจากฟากฝั่งของยุโรป แล้วก็เด็กพวกนี้ ก็จะได้ทักษะในเรื่องของสตรีทฟุตบอลมาจาก คุณพ่อหรือคุณแม่ของเขาที่อพยพมาจากต่างถิ่นนั่นเองนะครับ อย่างชัดเจนที่สุด โอ้พระเจ้าสลาตัน อิบราฮิโมวิชเนี่ยเขาก็มี เป็นคนเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกครึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นบอสเนียและก็โครเอเชียนะฮะ ส่วนอเล็กซานเดอร์อีซัคของ liverpool ของพวกเราได้ชัดเจนที่สุดก็เป็นลูกครึ่ง เอลิเทเรียนะครับซึ่งก็เป็นลูกครึ่งสวีเดนผสมกับฟากฝั่งของแอฟริกา ทำให้อเล็กซานเดอร์อีซัคเนี่ยมีวิธีการเล่นฟุตบอลที่ค่อนข้างที่จะมีสีสันนะครับท่านผู้ชมมีการกระชากลากเลื้อยหลบมีลีลาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมฟุตบอลของอเล็กซานเดอร์อีซัคเนี่ยเป็นฟุตบอลที่ตื่นตาตื่นใจมีสีสันน่าเขาเรียกว่าน่าติดตามมากๆนะครับมันก็เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆนะครับ สำหรับเคล็ดลับข้อสุดท้ายซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับท่านผู้ชม ประเทศสวีเดนนะครับพวกเขามีนโยบายในการที่จะผลักดันให้นักเตะที่เป็นในระดับเยาวชนเนี่ย ได้ออกไปสู่โลกกว้างได้ออกไปเรียนรู้ไปเล่นในลีกใหญ่ๆนะครับ อย่างอเล็กซานเดอร์อีซัคของพวกเราเนี่ย แน่นอนนะครับเขาไปเล่นในกับทีมบุนเดสลีกาอย่างดอร์ทมุนด์ U19 นะครับตั้งแต่อายุยังน้อยๆเลย 18-19 นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมดอร์ทมุนด์ชุดใหญ่ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าไปเล่นในลีกของฮอลแลนด์กับทีม วิลเลียมทเวลนะฮะท่านผู้ชมทีมนี้แหละที่ดูเหมือนว่านักเตะรายนี้ จะฉายแววเก่งนะครับเขาลงไป16เกมยิงไปถึง13ประตูนะครับผลงานของเขาเนี่ยถือว่าดีทีเดียวนะครับในการเล่นในลีกของฮอลแลนด์ สุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมไปฟอร์มของเขาไปเข้าตาเรียวโซซิดัดนะครับทีมแกร่งในลาลีกาสเปนนะครับก็คว้าตัวเขาไปร่วมทัพนะฮะท่านผู้ชม ฟอร์มที่เรียวโซซิดัดนะครับก็ถือว่าพอใช้ได้ยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะฮะท่านผู้ชมในการเล่นในลาลีกาสเปน แต่ฟากฝั่งของนิวคาสเซิลในช่วงนั้นนะครับ ก็ได้เจ้าของทีมที่ เป็นเขาเรียกว่า เป็นมหาเศรษฐีนะครับของซาอุนะฮะไปซื้อทีมมา ก็ทุ่มเงินจำนวนมหาศาลนะครับในการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อีซัคมาร่วมทัพกระชากตัวมาจากเรียลโซซิดัดสุดท้ายแล้วมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะท่านผู้ชม2ฤดูกาลที่ผ่านมานะยิงเกิน20 ลูกนะครับในฤดูกาลล่าสุดก็เป็นรองเพียงแค่โมซาร่านะฮะท่านผู้ชมครับเขากระทุ้งไปประตูไปถึง23 ประตูลงเล่นไป34 เกมแล้วก็แอสซิสต์ให้เพื่อนไปอีก9 ประตูนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแน่นอนการออกไปเล่น ในลีกใหญ่ๆตั้งแต่เด็กเนี่ยมันก็มีพัฒนาการที่ไวแล้วก็ทำให้นักเตะเยาวชนนะครับของสวีเดนเนี่ยมีประสบการณ์สูงมากๆและที่สำคัญคนสวีเดนเนี่ยเป็นคนที่สื่อสารด้วยภาษาอังกฤษได้ดีมากๆนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วมันก็ส่งผลในเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับประเทศใหม่ๆเข้ากับวัฒนธรรมใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว แล้วมันก็ส่งผลต่อในเรื่องของการพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันมีความสำคัญมากๆในเรื่องของการพัฒนานะครับอ่ะ วันนี้โค้ชทวนก็นำเคล็ดลับนะครับทั้ง6เคล็ดลับมาฝากท่านผู้ชมกันว่าทำไมประเทศสวีเดนเนี่ยถึงปั้นนักเตะเก่งๆที่เป็นกองหน้าในระดับโลก มาประดับวงการฟุตบอลเนี่ยได้อย่างไม่ขาดสายนะครับและที่สำคัญเนี่ยปั้นอเล็กซานเดอร์อีซัคซึ่งก็เป็นสมบัติอันล้ำค่าของ liverpool ที่ liverpool ก็เพิ่งจะเซ็นสัญญามาร่วมทัพได้อย่างหมาดๆเลยนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็มองว่าแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะครอปทั่วโลกเนี่ยก็คงจะตั้งหน้าตั้งตารอคอย รอวันที่อเล็กซานเดอร์อีซัค จะลงเล่นให้กับหงแดง liverpool พวกเราก็รอลุ้นกันนะครับว่าเขาจะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนช่วย liverpool ของพวกเรายิงประตูนะครับถล่มประตูแล้วก็สร้างความสำเร็จในสีเสื้อของ liverpool ได้มากน้อยขนาดไหนก็ต้องติดตามกันต่อไป EP นี้นะครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับโค้ชทวน liverpool กันได้เลยโค้ชทวนอ่านทุกคอมเมนต์นะครับขอบพระคุณมากๆที่รับชมกันจนจบคลิปเจอกันใน EP ต่อไปกับโค้ชทวน liverpool สวัสดีครับ